เอาละครับเมื่อซื้อมาได้แล้วนะครับก็ทิ้งไว้ให้งอกแบบนี้นะครับ 4-5 วันนะครับ ก็เอาไว้ให้มันโดนความชื้นบ้างนะครับแล้วงอกนี่เริ่มงอกมาแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปปลูกนะครับ ส่วนพวกนี้เป็นต้นดอกไม้นะครับ ก็เห็นมันสวยดีเลยอยากเอามาปลูกนะครับ นี่ครับงอกแล้วนะครับ อันนี้เป็น ดอกไม้นะครับ ตัดหัวหน่อยก็ได้ ส่วนอันนี้นะครับ เป็นว่านชักมดลูกนะครับนี่งอกแล้วนะครับ ไว้นานไปหน่อย <laughs> ปกติก็จะไว้อยู่ประมาณสัก 2-3 วันก็พอนะครับอันนี้ งานเยอะนะครับก็เลย เอาไว้นานนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ปลูกได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเอาไปปลูกนะครับ แล้วก็ดินนะครับก็เอาดินแบบนี้ก็ได้ครับหรือดินแบบไหนก็ได้ครับนี่ดิน20 บาทนะครับดินสำเร็จรูป20 บาท ก็มาผสมกับดินบ้านเรานะครับปลูก เดี๋ยวจะปลูกเลยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นดอกไม้นะครับ ก็ไปเจอดอกไม้สวยๆก็อยากเอามาปลูกนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็เลยมาทำเป็น ว่าคลิปแบบว่า เพื่อนๆบางคนนะครับอาจจะไม่รู้ว่าว่านชักมดลูก ไปหาซื้อได้ที่ไหนนะครับ ก็ นี่นะครับ ก็ไปหาซื้อตาม ของถมนะครับหรือที่เขามี ขายสมุนไพร ที่เขามีที่ขายสมุนไพรนะครับเราก็ ไปซื้อมาแล้วก็มาปลูกแบบนี้นะครับพอมันเริ่มโตนะครับ เราก็จะเอาไปปลูก ตามที่เราอยากจะปลูกนั่นแหละตามที่เราต้องการที่จะปลูกนะครับก็ ถ้าจะปลูกก็ประมาณเดือนฝนเริ่มลงนะครับก็ปลูกนะครับแต่ส่วน ตอนนี้ก็คือมันจะ เลยเวลาปลูกแล้วนะครับก็คือ ถ้าเขางอกออกมาหัวเขาก็ ต้นเขาก็จะตายแล้วเหลือแต่หัวนะครับก็ปลูกในกระถางนี้ก่อนพอ ฝนตก ปีหน้าเราก็ ค่อยเอาไปลงดิน นะครับ คลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ